เอาเกมครึ่งเวลาหลังเนี่ยผม ก็ยังเป็นทางด้านน้องแอนครับนำอยู่2-1ครับ ยังไงยังมีเวลาเหลือพอสมควรทางด้าน Dark Horse ที่ต้องเร่งหน่อยครับ กอล์ฟเปิดขึ้นมาทางขวาวิ่งควบไปโอ้โหจังหวะสุดท้าย ยังแรงแล้วออกหลังไปเลยครับ เล่นแล้วทุ่มสั้นๆมา แทงทะลุขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ มาขวาปะ ให้ทำชิ่งกันสั้นๆเนี่ย Dark Horse โอ้โหแล้วโดนตามมากบ สุดท้ายให้บอลออกเนี่ยเป็นลูก ให้เป็นลูกตั้งเตะเลยครับเป็นลูกฟาวล์ครับ ระยะนี้ไกลเลยครับแล้วเปิดก็ยังไม่ผ่านกำแพงครับ เอาแล้วเข้าทาง Dark Horse ยิงโอ้โห จังหวะยิงจังหวะแรกเนี่ย โกนี่ super save เลยครับ
แล้วตัดบอลมาได้จังหวะนี้ โอ้ปั๊มบอลมาเข้าทาง Dark Horse โอ้โหจังหวะสุดท้ายจับสองจิตสองใจครับจะออกซ้ายหรือขวาเมื่อสักครู่ตัดสินใจไม่ดีครับ Dark Horse โอ้มีโอกาสเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ ให้มาติดนิดนึง ยังเก็บได้ครับโอ้โหเปิดลูกนี้ก็ยังสกัดทิ้งได้ครับ ใช้มือรับได้จังหวะนี้เป็นการสกัดบอลครับ โทน เสียบอลให้กับแล้วจังหวะนี้จ่ายมาไม่ดีครับ Dark Horse ตัดกลับมาได้ครับน้องแอนขับขึ้นมาทางซ้ายแล้วทศ ก็ยังโดน ไปทิ้งออกข้างไปได้ครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ไปเข้าจากด้านหลังครับเจมส์ ทิ้งยาวมาแล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ นี่ครับไม่รู้จะทำยังไงครับบอลมันมาตรงๆแบบนี้ครับ พยายามจะสะกิดต่อลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้าย Dark Horse เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับ น้องแอน ไหลมาทางขวาอีป่า เปิดลึกมาเสาไกลแล้วโหม่งเต็มๆลูกนี้เจ๋งโอ้โหแล้วลงตัวปัดทิ้งออกไปได้ครับ โอ้ถือว่าเป็น super save เลยนะจังหวะเมื่อสักครู่ ก็จะได้อยู่แล้วเก่งนี่โหม่งเต็มๆคนเดียวแล้วขึ้นอีกทีนึงโหม่งแล้วบอล ยังอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วจังหวะสุดท้าย ยังได้เป็น corner kick ทางด้านซ้ายครับเปิดยัดมาเสาสองอีป่ายิงไกลก็ไม่ตรงกรอบครับ เหรอ เห็นแล้วกรรมการบอกอยู่เมื่อกี้ เบอร์9ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ บิ๊กใหญ่อะนะ โอ้กระโดดต่อไม่ดีนะตอนนี้ แล้วปั๊มบอลเสียกับน้องแอนโอ้เจมแต่อ้อมตัวจังหวะนี้ ถือว่า ดึงบอลสวยครับเพลง ตรงกลางมีพื้นที่จังหวะนี้หักกลับมาทางซ้ายตั้งป้อมแล้วยิงชันแหลบทศ จังหวะสองเฮงยังตามมาแก้ได้ครับ Dark Horse บางแล้วโดนผลักจากด้านหลังครับ ฟรีคิกจังหวะนี้ครับ Dark Horse ข้ามหลอกแล้วเฮงปั่นโค้งโอ้โหยังเป็นนุครับ ปัดทิ้งแล้วตามมาเซฟได้จังหวะนี้ แล้วทุ่มเลยโอ้โหบอลมันแรงไปหน่อย พยายามจะเล่นเร็วแล้วไม่แม่นครับนุ เอ้าแล้วเฮง โอ้จังหวะนี้ยังไงครับผู้ตัดสิน โอ้เฮง ไปตัดมาสักครู่ครับ ต้องระวังครับเฮงครับ ใจเย็นๆหน่อย จังหวะเสียบอลแล้วเมื่อสักครู่นี่ โอ้ตัดฟาวเลยครับ โอ้ถ้าเกิดกรรมการอ่านว่าเป็น กองหลังตัวสุดท้ายนี่ว่าสักครู่โดนใบแดงยังมีให้เห็นกันมาแล้วครับ โอ้จังหวะ professional foul ครับ จังหวะนี้ยังโชคดีจริงๆครับได้แค่ใบเหลืองครับเอง โอ้ทดยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ ให้มาตรงกลางจับบอลได้แล้วจะผิวหลบออกมาทางซ้ายดูครับยังเก็บบอลได้แล้วจะไปทางแคบโดนลุม2คน Dark Horse เปิดแล้วฉลับได้เป็นเตะมุมครับ ก็ได้เป็นลูกทุ่มครับ โอ้โหแล้วเจ็บหรือเปล่าจังหวะนี้ ผู้ตัดสิน เป่าหยุดเกมก่อนครับดูเพื่อนก่อนครับ Dark Horse เอาน้ำให้เพื่อนได้ครับด้านข้างสนามครับ โอ้แล้วเหมือนจะเจ็บหรือเปล่าครับ สนาม2ครับสนาม2ครับช่วยเปลี่ยนลูกบอลให้หน่อยครับสนาม2ครับ เปลี่ยนลูกบอลให้นิดนึงครับสนาม2ครับ ขอบคุณมากครับ เตะทิ้งกลับมาให้ครับ จังหวะเมื่อสักครู่ครับ มีอาการบาดเจ็บครับกองหน้าของ Dark Horse ครับจังหวะเข้าไปชาร์จครับ เอ้าเตะสกัดมาไม่ดีทศต้องบอมทิ้งอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ โอ้บางแล้วออกหลังไปเลยครับ ออกมา บางจังหวะนี้ทำได้ดีครับผู้รักษาประตู Dark Horse เล่นเร็วเลยครับให้ออกมาทางขวาโอ้โหแล้วเก่งดูทุ่มเททุกจังหวะจริงๆครับ ครับน้องแอนจะสวนกลับมาบอลอยู่ที่โทนครับจังหวะนี้ยังเก็บบอลไว้กับตัว ฟาวมาเจมส์ โอ้ชิปมาลูกนี้ยังมาได้ครับทางขวาแล้วล็อกกลับมายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเจมส์โอ้โหเล่น 1-2 ก็สวยครับ
ครึ่งหลังครับครึ่งหลังครึ่งหลังครึ่งหลังครับ ทำไมครับ ทำไมอ่ะ อ๋อ นึกว่ายังมาไม่ครบ
ทิ้งบอลโดมาลูกนี้ไม่มีใครเลยครับในกรอบเขตโทษ เจมกับเก่งนี่อยู่นอกกรอบกันหมดครับน้องแอนเอาเราให้มาไม่ดีโอ้เจมเก็บบอลได้สวยจังหวะนี้ตรงกลางมีเพื่อนอยู่แต่ยังให้ไม่ได้ครับตรงกลางแล้วโทนเอายิงเข้าทางเก่งล็อกหลบผู้รักษาประตูแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ครับเก่งเมื่อสักครู่ครับ หันหลังไปเจอผู้รักษาประตูออกมานี่แตะบอลหลบแล้วยิงลูกนี้โอ้ต้องบอกว่าทำได้ดีครับเก่ง นี่ครับอย่างที่บอกครับ เกมที่แล้วเนี่ยทำแฮตทริกได้ครับเก่งโอ้แล้วเกมนี้ก็มาโบกได้อีกลูกหนึ่งครับ ในช่วงหลังนี่ผลงานดีจริงครับเก่ง โอ้ทำประตูที่3หนีห่างเป็น 3-1 แล้วครับตอนนี้สำหรับน้องแอน จะเปลี่ยนเอาบิ๊กลงมาครับสำหรับน้องแอนถอดเจมออกไปครับ ยิงไกลติดบล็อก โอ้ยฝากลูกนี้โอ้เข้าถึงก่อนครับไม่เสียฟาวครับ เนี่ยพยายามไปบังบอลนะพี่ปะ ยิงไกลลูกนี้โอ้โหไปหลุดด้านหลังนี่มีผู้เล่นของน้องแอนรออยู่ด้วย จังหวะนี้เลือกที่จะหลบไม่เล่นนี่โอ้โหถือว่าหวาดเสียวเลยครับ Dark Horse แล้วคู่ถ้าเกิดแย่ขาไปถึงมีโอกาสได้ประตูมีสูงเลยครับ แจ็คให้ออกมาซ้ายแล้วเบิ้ลเร็วลูกนี้ก็ย้อนหลังเพื่อนไปอีกครับ ยังได้เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับ นุ ทิ้งบอลโด่งมาลูกนี้โหม่งทิ้งได้จังหวะสองยังเป็น น้องแอนแล้วให้มาไม่ดีครับ พุ่มมาเก๋ง ตัดบอลกลับมาได้โทนม้วนหลบแล้ว เก๋งบังอยู่แล้วอ้าวขวาสุดยังมีพี่ปะยิงไกลก็ยังไปติดบล็อกออกง่ายครับ ยังได้ไปลุกทุ่มด้านขวาพุ่งลึกมาแล้วก่อนเขตโทษอ้าวแล้วเสาสองจังหวะนี้เก๋งล้มตัวยิงไม่ได้ครับยังช่วยกันเตะทิ้งออกไปได้ จังหวะสองยังเป็นของน้องแอนครับเก๋งดูว่าพักบอลแล้วดีดกลับมาให้เพื่อนทด ให้มาแล้วทำชิ่ง 1-2 ไม่ผ่านแล้วจังหวะจะโต้กลับมา3คนครับ Dark Horse ย้อนกลับมามีพื้นที่ครับเฮงซ้ายสุดแจ็คโอ้โหจังหวะนี้ต้องได้แล้วครับแจ็ควันนี้โอกาสเน่งๆมี 2-3 ครั้งครับแต่ว่ายังทำไม่ได้ครับแจ็ค โอ้จังหวะมันก็พูดต้องเน้นกว่านี้บอลไหลมานี่ไม่ต้องจับเลยครับ โอ้โหดูครับ วิ่งหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับโอ้จังหวะโต้กลับมาทดพลาดครับเมื่อสักครู่ ไปเสียบอลทางด้านซ้ายครับ โอ้แล้วเกิดจะเสียประตูแต่ว่ายังทำไม่ได้ครับ Dark Horse ทด ซ้ายสุดขึ้นมาเก๋ง เอาจ่ายมาจังหวะนี้หนูออกมาโอ้โหดูครับต้องใช้หัวโหม่งทิ้งออกมา แล้วปะ ตรงกลางทดให้มาโทน โอ้โหจริงจังหวะนี้ก็ยังไปติดบล็อก เปิดลึกมายังเก็บได้โอ้โหดีต่อดูครับ ให้บอลกันรับส่งบอลกันไม่แม่นครับสำหรับ Dark Horse แล้วโทนยิงเสาแรกก็โอ้โหลูกนี้ยังเข้าด้านข้างตะข่ายครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามา ปะมงทิ้งออกมาได้แถวสองยังเป็นน้องแอนแล้วโทนฝากแวนซ้ายเก๋งเบิ้ลขวาแล้วลูกนี้มงโอ้โหกดไม่ลงอีกครับบิ๊ก ให้ตามช่องมาตรงกลางแจ็คม้วนหลบแล้วมาแล้วมีพื้นที่แล้วตอนนี้ฝ่ามาทางขวา เพลงขวาสุดแจ็คโอ้โหเรายังจะไปกันตามช่องแต่ว่านี่ครับต้องชม น้องแอนครับมีตัวมาสกรีนแล้วบอลน่าจะออกข้างไปก่อนแล้ว ให้มาโอ้โหแล้วมันลึกไปนิดนึงครับไปทิ้งออกหลังเลยครับบิ๊ก ยอมเสียเป็นลูกเตะมุมครับ Dark Horse เล่นสั้นให้มาโอ้โหแล้วนี่ครับแจ็คพยายามจะบอกให้เพื่อนเปิดมาสูงๆหน่อยครับโอ้แล้วเก่งดูจังหวะนี้ครับความแข็งแกร่งเบียดมาแล้วยิงโอ้โหนี่ครับ เรียบร้อยเลยครับนี่ครับความแข็งแกร่งของร่างกายล้วนๆเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่พยายามจะฝืนตัวโดนกระแทกนิดนึงด้วยครับ ไม่ลงครับนี่ครับหลักดีจริงๆครับจังหวะเมื่อสักครู่ เราบวกว่าตัวที่สองให้กับตัวเองได้ครับ โอ้ต้องชมเพื่อนด้วยแล้วจังหวะจ่ายเมื่อสักครู่นี่หลุดเลยครับ ยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบแล้วกรรมการให้เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูครับ ตั้งเตะแล้วทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามา ปล่อยบอลตกแล้วก็เข้าซองครับเล่นเร็วเลยครับให้ทางซ้ายครับ Dark Horse เปิดขวาเข้ามาทางขวาสุดครับ แล้วปั๊มบอลจังหวะสุดท้ายเสียไปลูกทุ่มให้กับน้องแอนอีกครับ อยู่ในช่วง5 นาทีสุดท้ายครับของครึ่งเวลาหลังครับแล้วทุ่มฟาวอีกครับจังหวะนี้ไป บังอยู่แจ็คฝากกลับมาทางขวาแล้วยิงยัดลูกนี้ก็ยังฉลับออกหลังออกข้างครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ย้อนกลับมา โอ้เปิดติด แล้วมงแล้วดูครับน้องแอน เตะโอ้บอลยังฉลับกันอยู่แล้วเก่งดูครับแย่งกลับมาได้จังหวะนี้โอ้โห ไปวิ่งลูกนี้ ยังแก้ออกมาได้ครับโทน ล็อกเข้าใน เรายิงบอลฉลับแล้วก็โอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูนอนอยู่แต่แกยังไปควักออกมาได้ครับมงทิ้งออกมาแล้วโทนเก็บได้จังหวะนี้ กระดกอยู่แล้ววนอยู่ตรงกลางครับโดนลุม 2-3 คนเตะทิ้งออกมายังเป็นน้องแอนครับสาวสอง โค้ช โอ้ดูครับยังไปได้แล้วจ่ายลอดขามาปะ โอ้โยกไม่ผ่านแล้วจังหวะนี้ดูครับลูกเกมดีขึ้นเรื่อยๆครับน้องแอน โค้ชตัดเข้าในแล้วจะหลบเข้าซ้ายไม่ได้ตัดสวนกลับมาครับ Dark Horse แจ็ค เนี่ยไม่มีใครขึ้นมาประคองครับจ่ายไม่ได้แล้วให้มาลูกนี้ยังเก็บได้ด้วยครับทีต่อแล้วขึ้นมาทางขวา โอ้เป็นก๊อฟครับบังอยู่แล้ว กรรมการให้เล่นต่อไม่ฟาวจังหวะเมื่อสักครู่แล้วได้เป็นเตะมุมครับ เตะมุมของ Dark Horse ทางขวายกมาเสาสองแล้วแจ็คโอ้โหขึ้นลูกนี้ผิดจังหวะอีกครับวันนี้ ทำอะไรก็ผิด พลาดไปหมดครับขาดขาดเกินเกินครับแจ็ค แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับจะถอดบิ๊กออกครับ แล้วจะส่งปทินลงมาครับโอ้โหเอาแล้วครับนานๆจะได้ลงสักทีครับนี่เป็นเกมที่2ครับที่ได้ลงครับสำหรับปทิน เอาแล้วแม่จังหวะนี้ปั๊มบอลกันแล้วผู้รักษาประตูก็ออกมารับสบายครับ จับบอลยาวเกินไปครับ Dark Horse โค้ช ให้มาดูครับทีม ลูกนี้ยังแก้ได้ครับ ตรงกลางโค้ชแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงยัดลูกนี้โอ้โห ตรงต่ออีกครับ ได้เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับ เอ้าแล้วจังหวะนี้ยังแก้ได้ครับ Dark Horse ดูว่าวันนี้ยังการต่อบอลของ Dark Horse ยังขาดเกินกันอยู่ครับ ทศ ให้มาตรงกลางโทน ไหลออกมาทางซ้ายก๊อฟ จ่ายมาแล้วลูกนี้โอ้โห ไม่ได้ครับปาทิน โอ้โหดู กองเชียร์ด้านหลังนี่เชียร์อยู่ครับปาทินนี่นานๆจะได้ลงสักทีครับ เกือบจะได้ประตูเหมือนกันครับจังหวะว่าสักครู่ครับได้ไปลูกทุ่ม ดูครับทุ่มย้อนกลับมาแล้วทศยิงหักข้อตรงกลางไม่ถึงครับแล้วจะสวนกลับครับ Dark Horse จ่ายทะลุช่องไม่ผ่านนี่ครับ ปะดักบอลได้แล้วโต้กลับมาทางขวาผ่ากลับมาตรงกลางครับน้องแอน เล่น 1-2 กันแล้วทางซ้ายสุดเก่งต้องไปเก็บบอลจังหวะนี้ริมเส้นครับ โอ้แล้วผิวหลบสวยจังหวะนี้ Dark Horse เอาแล้วจะโต้ขึ้นมาอยู่ทางซ้ายครับเพลง ให้มา เปิดลูกนี้ไม่ผ่านทศที่ไปเกี่ยวกับมาได้ครับก๊อฟผ่ามาซ้ายเก่ง ติดเครื่องแล้วเก่งนะดูครับ ให้แล้วไม่ผ่านแถวสองยังเป็นน้องแอนครับก๊อฟโทนแต่งเข้าขวาแล้วล็อกหลบจ่ายมาแล้ว โอ้โห นี่มาทินลูกนี้ก็ยังไม่ได้ ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับเกมในคู่ต่อไปจะเป็นเกมระหว่างหวานเย็นกับทางด้าน แสงฮิรันครับยังไงมาถึงสนามแล้วก็เตรียมตัวได้เลยครับ โทนตรงกลางยังเก็บได้ปาก ให้มาพทิน ดูครับจ่ายกลับมาทศ โอ้จะตีคืนให้ลูกนี้ก็ไม่ดีครับ ตุ่มลึกมา แจ็ค บังอยู่แล้วดูครับโดนเข้าติดเลยครับจังหวะนี้ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ Dark Horse เอาเปิดเปลี่ยนการลูกนี้โอ้โหบอลมันโหนไปหน่อยลึกไปนิดนึงครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับครึ่งเวลาหลัง ซูมเร็วมาตรงกลางโคน ฝ่ามาทางขวาทศ เปิดชิป ขึ้นมาทางซ้ายครับเก๋ง ให้มาเอ้าแล้วได้ประตูอีกครับเก๋งโอ้โห ดูว่าวันนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดแล้วนี่เป็นประตูที่3เขาทำแฮตทริกจนได้ช่วงทดเจ็บ โอ้โหแฮตทริก2รอบติดต่อกันแล้วเกมที่แล้วก็ทำได้ครับแฮตทริก โอ้แล้ววันนี้ก็ยังทำได้อีกครับเก่งวันนี้ทำอะไรก็ โอ้เข้าที่เข้าทางไปหมดครับ เล่นสั้นครับเขี่ยมาเฮง ข้างหน้ายังไม่มีใครครับ เราจะล็อกลูกนี้ก็ทำบอลลั่นออกไปเองครับ ฝ่าวมาเก่งดูครับจังหวะนี้ติดเครื่องอยู่ โอ้จ่ายมาไม่ดีแจ็คปั๊มบอลแล้วเตะฉลับออกข้างได้เป็นทุ่มครับ Dark Horse ทุ่มลึกมา แจ็คบังออกข้างเอาเป็นทุ่มครับ สำหรับหวานเย็นกับธนแสงหิรัญยังไงมาถึงสนามแล้วเต็มตัวได้เลยครับจบจากเกมคู่นี้เนี่ยอยู่ในช่วงทดเจ็บแล้วครับ จะได้ลงไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนเริ่มเกมครับ ตั้งเตะครับจังหวะสุดท้ายครับ เปิดลึกมาแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ
ทีมชนะเลยห้าลูกที่ทีม
โอ้โหต้องบอกว่ายังวันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับ จังหวะหนักเบาอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างครับแต่ว่าทั้งสองทีมก็แสดงสปิริตของนักกีฬาครับ ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้ง Dark Horse แล้วก็